กะมีหลายคนบ่เข้ามาหาน้องตอน
มีหลาย
โอ้จังได
โดยที่เพิ่นมาสัมภาษณ์น้องมื้อนี้น้องจนบ่ได้กินข้าวเลย
โอ้ ยังบ่ได้กินข้าว
โดย
ถือว่ากำลังมาแฮงบ่นี่
โดยจานขวัญ
บ่ตา
ว่า
ตัวที่ว่าเฮาอันไปกินกะเปียกอยู่ในร้านเจเปา
อืมอืมอืม
เออ
และ FC เขาน่ะบ่มักเพิ่นว่า
อืม
แบบเพิ่นน่ะบ่มักแบบถ่ายเฮากับจานขวัญเพิ่นว่าซี้น่ะ
อ่า
FC นั่นน่ะแล้วบัดนี้เขาน่ะสิเอาเงินมาให้เฮานี่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วบัดนี้เขายกเลิกคืนบ่ให้น้องซะ
อ่า
เงิน
เอา
คือ
น่ะว่าซั่นน่ะ
เป็นหยังคือว่าบ่มัก
อ่าแบบคิดว่าแบบ
เพราะว่า
เพิ่นคิดว่าอาจารย์ขวัญนี่เป็นผู้บ่าวของน้อง
ใดเอ้า โอ
เอา
ทั้งที่บ่แม่นเลย
้ อ่าถือว่าชี้แจง
เออ
เพิ่นน่ะเป็นอาจารย์เพิ่นน่ะเป็นคนใจดีที่แบบฮักแพงน้องหั้นนะ
อยู่นี่เลยเนาะ อ่
เป็นอาจาร
โดย
า
ย์อยู่ในวง
โดย
อ่าในวง
เออ เขาว่าเดี๋ยวนี้ก็ถือเป็นญาติกันนี่แหละ
อ่าญาติเนาะ
โดย
คันว่าเข้าใจผิดแบบนั้นก็บ่จักสิว่าแต่ตัวจริงแล้วมันบ่แม่น
โดย โดย
โดย
เนาะเพราะว่านับถือเขาก็คือลูกคือหลาน
โดย
โดย
ก็เว้าบอนแบบว่ามันสุดเลยนี่คืออาจารย์นี่ขออนุญาตเนาะ
โดย
มักผู้ชายแม่นบ่อาจารย์บ่
แม่น
โดย
อ่าโดยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยสบายดีอาจารย์
เจ้าสบายดีเนาะเพราะว่าคันสิเว้าแล้วอ้อนี่เราเป็นคนที่สู้ชีวิตเนาะ
โดยเนาะพี่น้อง โดยโดยโดย
เออสู้ชีวิตแล้วแบบว่าภาระทุกอย่างอยู่ที่เนาะกับน้องอ้อพ่อแม่ก็เฒ่าแล้ว
อื มโดยเนาะพี่น้องก็คือเว้าแหละสักกะเรื่องราวของเพิ่นก็โหเนาะถือว่า
ปกติมื้อนี้หั่นสะอ้อว่าสิไปรับจ้างเกี่ยวข้าวได้มื้อนี้ฮะ
อืม
ก็เลยว่าเอ้าว่าในเมื่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะต้องการว่าอ่าไปซื้อโทรศัพท์เฮาสละซามื้อเดียวนี่นางเอ้ยว่า
อืมอืมอืม
เออสิพาจะไปซื้อแล้วมื้ออื่นเฮาจะมื้ออื่นเจ้าจะไปเกี่ยวแล้วก็ว่าเลยว่าโดย
เนาะพี่น้องเนาะตัดภาพมาบัดนี้ก็ถือว่าทางน้องอ้อเพิ่นก็มาแล้วเนาะอ้าวสบายดีน้องละ
โดยสบายด
เจ้าสีบายดี
โดยสบายดีเนาะโอ้เนาะก็อายุจักปีแหละอาจารย์นี่
อันน่ะอายุจักปีแล้วอ้อ
ฮะ
เพิ่นอายุสิบแปดปีเพิ่น
สิบแปดปีบ่โอ้ใครแน่อาจารย์แอลดีอยู่บ่
อันแดนเซอร์บ่
โดย
เออถือว่าถามว่าดีบ่เพราะว่าช่วงนี้ก็ในระยะฝึกซ้อม
อื
เนาะถือว่าก็
ม
ผ่านอยู่
ผ่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าก็คือเว้าแล้วก็จังไดมักบ่น้องบ่
เออ
โดยมัก
อ๋อ ก็คือเว้าแหละทางอ่าบ่าวเองเนาะก็บ่เคยเนาะอ่าเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยอ่าก็เคยเบิ่งอยู่บ่ใน YouTube นี่
เคยอยู่
เคยอยู่บ่อ๋อรู้จักอยู่บ่ชื่อจังล่ะ
โดย ชื่อหยัง
ติ๊กตอกติ๊กตอกเนาะ
ซื้อบ่าวอันนั้นน่ะ
บ่าวต้าเนาะอ่
บ่าวต้า
บ่ต้าบ่เออเคยอันเห็นอยู่ที่เจ้าไปสัมภาษณ์ป้าเราอยู่นา
าโดยบ่ อื้อหือบาดนี้เอาไปเอามาแฮง
แม่นบ่
ป้าบาดนี่เนาะ เออ
โดย
แล้วชื่อหยังเกาะป้านั่น
ปะแม่แม่ใหญ่วีกับแม่ใหญ่ตุ
โอ้เคยพูดแล้ว
โดย
ขี่น้ำข้ามเฮือไปก็อยู่หั่นแหละแม่นบ่ล่ะขี่น้ำข้ามเฮือ
โดย แม่นเห็นอยู่
โอ้ป้าเลยบ่อันน่ะ
โดย
เอออ่าๆ
เอาถือว่าอันนั้นนี่เนาะอันน่ะ เฮามามื้อนี้สิได้เพราะว่ามื้อเช้านี้ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นทางอันน่ะฝั่งขวาเนาะ
โดย
เออที่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ฮ่องกง
โดย
เนาะและเพิ่นได้ฝากเงินมาให้สาวอ้อว่าว่าเออว่าอันบอกขวัญเอ้ยหาแน่เป็นสะพานบุญแน่ๆว่าไปให้
โดย
ยินข่าวว่าโทรศัพท์สาวอ้อมัน มันมันเป็นจังไดก็
มันค้าง
มันค้างมันล้วนเนาะ
โดยมันรวน
อืม สำคัญกับโทรศัพท์อันผู้ขายเอง
อืม <laughs> อา
และหมายความว่ามันเพิ่นคุยหรือว่าติดต่อยากเนาะ
อ
โดย
เออแล้วอยู่ในหั้นตอนที่ไปซื้อโทรศัพท์หั้นคือบอกวันเองก็บ่ได้ถ่ายคลิปตอนไปซื้อแต่ย้อนหยังเพราะว่าก็มือใหม่แน่ในการเฮ็ด
า
YouTube เนาะ
โดย
อืม
เออในเพื่อความสะดวกหรือว่าความสบายใจทางอาณา ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นเนาะเฮาจะได้ให้อาณาสาวอ้อนี่บอกว่าจำนวนจำนวนเงินที่เพิ่นนั่นน่ะฝากมาให้นี่ อันน่ะเป็นจำนวนเงินอยู่หนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทแม่นบ่
โดย
ถือว่าใน หนึ่งหมื่น บาทนั้นได้หักค่าอันบริการน่ะสองร้อย
โดย
โอ้เนาะ
ยังเหลืออยู่ เก้าพันแปดโทรศัพท์
โดย
อาๆๆเนาะพี่น้องโอ้นี่เนาะอา
เนี่ยโทรศัพท์ที่พาสาวอ้อไปซื้อ มื้อเช้านี้เนาะเพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นมันเพถือว่าสาวอ้อก็ได้รับไปเทียบร้อยแล้วราคานี่อยู่ตกอยู่
อื ม
ห้าพันแปด อันน่ะ
ห้าพันแปด
โดยแม่นบ่สาวอ้อห้าพันแปด
แม่น
อ๋อ
เนาะ
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะอ่าได้แต่สาวอ้อเพิ่นอาจารย์อ่าบ่าวต้าเด้ซะเนาะพี่น้องเนาะอา
และบัดนี้เนี่ยหมายก็ว่า ห้าพันแปด แล้วยอดเงินยังเหลืออยู่ประมาณอยู่ สี่พัน
อื
โดย
เออ
มคือ
แล้วก็แล้วก็เงิน สี่พัน อันนี้แล้วก็สาวอ้อเพิ่นว่าสิไว้อุดหนุนจุนเจือครอบครัวไว้
โดย
บิแบ่งในเวลาจำเป็นใน
โดย
อือๆๆๆ
ครอบครัวเนาะ
ใช้หนี้นำ
ใส่หนี้นำ
เออ
โดย
บัดนี้
เป็นหนี้บ่เป็นหนี้เท่าใดน้องล่ะ
โดย เป็นหนี้ก็บ่หลายดอกประมาณสี่ห้าล้านนี่แหละ
อ๋อเป็นหนี้ไปซังอันนั้นน่ะ
โดย เอ้า ก็แม่ไป แม่ไปยืม
มาใส่จ่ายในชีวิตประจำครอบครัวซื้ออยู่ซื้อกินแบบมันขาดเขินเนาะ
มาใช้จ่ายในอั่นครอบครัวนี่แหละ
อ๋อเนาะพี่น้องเนาะก็คือ
โดย อีกอย่างก็แต่กี้ก็อยู่เรือนนี่มีไฟ แล้วเพิ่นไปยืมมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟอิหยังหั้นนะแต่ตอนนี้น่ะบ่มีไฟแล้วปลดออก
อื ม อืมๆเป็นจั่งใดญ้อนบ่มีเงินจ่ายเพิ่น
โดย โดย ญ้อนบ่มีเงินจ่ายเพิ่น
อ๋อตอนนี้นี่แม่นมืดตื้อๆเลยบ่
โดยมืด
อ๋
ใส่
โดย
อ
ตะเกียงบ่
โคม
ใส่โคม
โอ้ยเนาะพี่น้องอยู่นำกันจักคนนี่ฮะ
ตอนนี้อยู่กับน้อง คนหนึ่งแล้วก็พ่อคนหนึ่ง
อื ม โดยๆน้องคนหนึ่ง
โดยพ่อกับ เอ่อ แม่ แม่น่ะออกไปเกี่ยวข้าวอยู่นา อยู่นาดอง
อ๋อเนาะพี่น้อง
โดย
อันน่ะอยากอยากถามอันน่ะ สะอ้ออีกเนาะ อันผู้ที่เพิ่นนั่นน่ะ เอฟ ซี ที่ว่าหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นน่ะ ฝากเงินมาให้เพิ่นซื้อหยังพอจื้อได้อยู่บ่
ชื่อเพิ่นชื่อตุ๊กอิหยังประมาณนี้แหละ
อ๋อเพิ่นซื้อตุกอ๋อเพิ่น
อ๋อ
โดย
ซื้อตุกถือว่าเป็นอันน่ะผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยฝั่งขวาเนาะแล้วไปเฮ็ดเวียกอยู่
โดย
อืม
ฮ่องกงเนาะเออได้ยินเพิ่นว่าจังซั่น
โดย
อือๆๆ
แล้วก็เจ้าสิมีหยังอยากขอบใจเพิ่นก็เว้าเลย
คือน้องอ้อนี่ส่ำลูกเด้เนาะส่ำลูกอาจารย์เพิ่นได้บาดนี้
โดย
แม่น
เพราะว่าเป็นคนของเพิ่นเด้
โดย
อ่า
แม่น
เอ้าเนาะน้องอ้อเนาะเว้าโลดเนาะ
เออเขาสิขอบใจเพิ่น
โดยน้องก็ น้องก็ขออวยพรเนาะ โดยที่มา มาช่วยเหลือนะ ที่ฮักแพง ที่อีดูตรงสะ อีดู อีดูสงสาร
อ๋อยังตื่นเต้น
โดยน้อง
เอาจน
อยู่
ก็ตื่น
บ่ออก
อ่
เต้นเนาะ
เออตื่นเต้นนะบ่บ่
า
โดย
ได้เคยรับจากไผว่า
โดยบ่
อ่
ซั่นซะ
เคยฮัก บ่เคยรับจากไผ
า
โดยแบบได้หลายแบบ
เออ
อือๆๆโดย
นี้ โดย
ก็มีหลายคนบ่เข้ามาหาน้องตอน
มีหลาย
อ๋อจั่งใด
โดยที่เพิ่นมาสัมภาษณ์น้องมื้อนี้น้องจนบ่ได้กินข้าวเลย
อ๋อ ยังบ่ได้กินข้าว
โดย
ถือว่ากำลังมาแรงบ่นี่
โดย
บ่ต้าก็อ่าได้รู้จักบัดนี้แล้วซั้นเนาะพี่น้องอิหยังก็ต้องให้เวลาเป็นพิสูจน์เด้
เออ
จานขวัญ
ว่า
โตที่ว่าเราอั่นไปกินข้าวเปียกอยู่ในร้านเจ๊เปาเนี่ย
อือๆๆ
และ FC เขาน่ะบ่มักเพิ่นว่า
อืม
แบบเพิ่นน่ะบ่มักแบบถ่ายเรากับจานขวัญเพิ่นว่าซี้น่ะ
อา
FC นั่นน่ะ แล้วบัดนี้เขาน่ะสิเอาเงินมาให้เรานี่ประมาณพันห้า แล้วบัดนี้เขายกเลิกคืนบ่ให้น้องซะ
อ่า
เงิน
เอา
คือ
น่ะว่าซั้นน่ะ
เป็นหยังคือว่าบ่มัก
อ่าแบบคิดว่าแบบ
เพราะว่า
เพิ่นคิดว่าอาจารย์ขวัญนี่เป็นผู้บ่าวของน้อง
ใดเอ้า โอ
เอา
ทั้งที่บ่แม่นเลย
้ อ่าถือว่าชี้แจง
เออ
เพิ่นน่ะเป็นอาจารย์เพิ่นน่ะเป็นคนใจดีที่แบบฮักแพงน้องหั้นนะ
อยู่นี่เลยเนาะ อ
เป็นอาจาร
โดย
า
ย์อยู่ในวง
โดย
อ่าในวง
เออ เขาว่าเดี๋ยวนี้ก็ถือเป็นญาติกันนี่แหละ
อ่าญาติเนาะ
โดย
คันว่าเข้าใจผิดแบบนั้นก็บ่จักสิว่าแต่ตัวจริงแล้วมันบ่แม่น
โดย โดย
โดย
เนาะเพราะว่านับถือเขาก็คือลูกคือหลาน
โดย
โดย
ก็เว้าบ่อนแบบว่ามันสุดเลยนี่คืออาจารย์นี่ขออนุญาตเนาะ
โดย
มักผู้ชายแม่นบ่อาจารย์บ่
โดย
แม่น
อาเว้าบ่อนมันแล้วซะจักหน่อยสิว่าเออนั่นนี่อีกสินะ
เออบ่ให้เข้าใจผิดเนาะ
อา
จะมาสิเข้าใจผิดเออไปนำกันสิว่าว่าเขาว่าเพิ่นว่าบ่ให้ย้อนแบบนั้นเขาก็บ่จักสิว่าเพราะว่า
อื
โดย
คนเฮามันก็มีเหตุผลไผก็
ม โดยโดย
เนาะเพราะว่าเฮาก็อันนั้นเฮาก็มีเหตุผลเอาเหตุผลเข้าหากัน
โดย นี่แหละอ้ายจั่งว่ามีหยังก็บ่อยากให้เบิ่งแวบแรกแล้วฟ้าวมัก
โดย
แม่น
ฟ้าวนี่ได้เนาะ
โดย
บ่แม่นเห็นโตแล้วเอาเห็นเงาแล้วคุบคนเฮา
อา
โดย
อะนะให้ว่า
คืออิหยังอิหยังก็ล้วนแล้วแต่ใช้เวลาแล้วก็อิหยังอิหยังมันมันบ่มาอา
แม่น เออแล้วเพิ่นว่าว่าสิเอาเงินให้ก็อย่าแหล้วเพิ่นบ่ให้ก็สิได้ได้ซะ
อานั่นมัน
เฮา
โดย
ก็สิทธิ์ของเพิ่นเนาะ
ก็บ่จักสิว่าของเงินสิทธิ์ของเพิ่นถามว่าเฮาอยากได้บ่เออถามว่าอยากได้บ่คันเพิ่นให้เฮาก็เอา
โดย
อืมโดยที่เราบ่ได้ขอเนาะ
เออก็ว่าเพิ่นบ่ให้เฮาก็ บ่จักสิว่าเนาะ
โดย
คันสิมาเข้าใจผิดย้อนอาจารย์เนาะว่าว่าเออเป็นสู้เป็นแฟนเป็นผู้บ่าวก็ได้คิดผิดแล้ว
โดย
เพราะว่า
คิดผิดเนาะ
โดย
คิดผิดเพราะว่าทางอนาข้าพเจ้าเองหรือว่าผู้ข้าเองเนี่ยก็บ่ได้เคยคิดในจุดนั้น
โดย
เพราะ
โดย
โดย
ว่าที่มาอยู่ในอันนะครับอันน่ะอ้อนี่เนาะก็ถือเขาคือลูกคือหลานคือน้องคือนุ่ง
โดย
โดยโดย
โดย
เออเพราะว่าเฮือนก็ใกล้กันว่าง่ายๆซะ
โดย
โดยโดย
เออนังเทื่อกับปรินนั่นเพราะว่าเอื้อยเพิ่นน่ะก็ เอื้อยเพิ่นน่ะก็เป็นอันน่ะหมอลำ
อื
อยู่ในคณะของผู้ข้าเองสาวดอกคูณน่ะเนาะ
มอืมอืมอืม อ
โดย
อันนี้ก็พอดีก็ดึงกันเข้ามาเออถือว่าเป็นครอบครัวซะว่าซั่นซะเป็นครอบครัวใหญ่ที่ว่ามีหยังก็ช่วยเหลือกันบางครั้งบางคราวบ่ท่วงบ่ทันยังไงอะนะ
ืม อ่า โดย โดย
เบิ่งความเข้าใจก็ว่า
นี่แหละ
FC ทางนั้นสิมาเข้าใจว่าเป็นสู้เป็นแฟนและบ่ให้เข้าใจเด้อบ่ให้เข้าใจผิด
โดย
เนาะอันนี้สิขอแก้ข่าวเลยหรือ
โดยโดย
โดยโดย
ว่า หรือว่าสิชี้แจงให้ฮู้เลยเนาะ
โดยเนาะอ่าแต่ว่าคือเรื่องน้องอ้อนี่ตอนนี้เนี่ยจังใดยังโสดอยู่บ่
โดย ยังโสด
อ่าอันนี้บ่ได้ถามเพื่อสิหาผู้บ่าวให้ได้เนาะแต่ถาม
โดย โดย
โดยถ้าเพิ่นอยากอันน่ะฮู้
ว่า อ่ามีครอบครัวแล้วบ่หรือว่าโสดบ่เคยเป็นแม่ฮ้างนางหม้ายมาบ่ซี้นะถือว่า
โดย ยังบ่มี
ยังบ่มีเนาะ
โดย ยังบ่เคยเป็นโดย
อ๋อ
ยังโสด
นี่แหละก็ถือว่า เรื่องคนอยากเข้ามาจีบมาลมแม่นหลายแม่นบ่น้องอืมแต่ก็
โดย แต่ก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิจริงใจและจริงจังกับเราหรือบ่ อิหยังประมาณนี้
โดยแต่ก็ คือเว้าแหละอิหยังอิหยังก็แบบว่าให้เบิ่งๆไปหั้นนะถามว่าเปิดใจเปิดใจมีหลายเปิดใจเดะ
โดย
แม่น
แม่น
อ่าเปิดใจรับแบบบ่าวสาวบ่เนาะเปิดใจคุยแบบอ่าฮักแพงอ่าแบบ
โดย โดย
ญาติพี่น้องบ่หรือว่า
โดย
แม่น
คบหาดูใจกันบ่มันหลายกรณีเดะอันนี้หั้น
แม่น
แม่น
นะ
จนหมู่สิมาเว้าเฮาเนี่ยเออเปิดใจย้านบ่ได้ผัวบ่หั่นนะแต่ตัวจริงอะ
อืมหรือว่า ปอ่ามันมีหลายเดะเพราะว่า
แต่ว่าเฮาหาเงินทางด้านนี้มันบ่แม่นตัว
อา
โดย
จริงแล้วเนาะ
นี่แหละเพราะว่า
ในเมื่อหมู่มาถ่ายว่าซั่นซะเฮาก็
โดย
อ่าเพราะว่าคือน้องน่ะส่ำว่าคน
หมู่ข้าก็
เพิ่นเอิ้นจั่งใดสาธารณะบ่เพราะว่ามันออกทั่วโลกเดะ
โดย โดย
แม่น
อ่าแล้วก็อีกอย่างบัดเป็นนี่แหละเนาะเป็นคนอยู่ในค่ายเนาะหรือว่า ส่ำเป็นศิลปินได้ในอนาคตนี่อา
แม่นแม่น อยู่ใน
ย้าน
ได้สังกัดอยู่ในวงของอัน
อืมอิหยังก็
ข้าพเจ้าเองนี่แหละเนาะ
ค่อยเบิ่งไปเพราะว่าอนาคตเรายังไกลเดะหั้นนะ
แม่น
โดย
อ่าถ้าว่ามีผู้ให้มีผู้เพิ่นอีดูสงสารเอา
เอาข้าเพิ่นให้ด้วยจิตด้วยใจให้ด้วยความรู้สึก
อา
โดย
ที่อันแบบว่าให้แบบด้วยความอิตนสงสารให้เพื่ออยากแบ่งเบาเฮาเพื่ออยากช่วยเหลือเฮา
แม่น โดย โดยโดย
โดย
เออเฮาก็ยินดีต้อนรับ
อา โดย
ว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โดยเนาะ
เออก็คือมื้อนี้แหละนี่คือมื้อเช้านี้เนาะคือพี่ตุ๊กลาวเนาะ
โดย
เออเราก็เป็นอันน่ะผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งขวาเพิ่นว่าเอออาจารย์เอ้ยหรือว่าพี่เอ้ยให้เจ้าเป็นสะพานบุญให้แน่
อืม
เดี๋ยวนี้ผู้อันน่ะสิโอนเงินไปให้สาวอัน สาวอ้อเพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นหั่น มันมันมันเสียมันอันน่ะมันล้วนเนาะ
อือๆๆๆๆ
ติดต่อยาก ก็เลยเพิ่นก็ได้โอนเงินมาอยู่จำนวน หนึ่งหมื่น บาทเนาะ
อ
โดย
แล้วให้แล้วให้ผู้ค้านี่แหละพาสาวอ้อไปซื้อ
ืม
โดย
เออแล้วผู้ค้าก็ได้พาเพิ่นไปซื้อไปเทียมห้อยแล้วเนาะสาวอ้อเนาะ
อือๆๆ อืม อาแล้วก็จั่ง
โดย
แล้วก็
มาได้เห็นนั่งกินข้าวเปียกนำกันบ่จัก
แม่นมาแต่ซื้อโทรศัพท์ได้อันนั้นนั่น
อันเด้ โอ
แล้วก็สะอ้อของของอันน่ะเอฟอันน่ะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะได้บอกสะอ้อว่าให้ไปเลี้ยงอันน่ะไปเลี้ยงข้าวไปนี่เด้อเพิ่นว่าแม่นบ่
้
โดย
เออแล้วก็พากันไปนั่งกินข้าวหิวข้าวก็เลยพากันไปนั่ง
อือๆๆๆ
โดย
กินข้าวแต่ว่าอันอื่นน่ะบ่มีดอก
อืม บ่ถูกเข้าใจผิดซ้ำ
เนาะ แม่นไปนั่งกินข้าวนะหั่นก็บ่ได้
โดย
อันไปถ่ายหั่นก็บ่ได้อันนั้นก็ยินเนาะอันน่ะน้องสาวเว้าอยู่ว่าเออ
อืม โดยโดยอ่ะเนาะให้ทั้ง อาจารย์หรือว่าผู้เป็นพ่อซะ
โดย
อ่าเนาะขอบใจแทนเพิ่นว่า
เอาจังไดก็ เนาะอันน่ะผู้ใหญ่ใจดีทางอันน่ะฝั่งครัวโดยเฉพาะพี่ตุ๊กเฮ็ดเวียกอยู่ฮ่องกงเนาะที่ว่าอุปถัมภ์คำสู้อันน่ะ ลูกทีมหรือว่าอันน่ะ ลูกทีมหรือว่า ลูกหลานว่าซั่นซะเออสิสังกัด
อืม ในวงเนาะในอ่า
สิสังกัดอยู่ในวงหมอลำเรื่องของผู้ขานี้เนาะ ก็ขอ ขอบมกขอบใจให้ เพิ่นให้อยู่ดีมีแฮงเนาะไปทำเงินไปทำทำงานก็ให้ได้เงินได้คำมาอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี เนาะคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบนมือมาให้ได้แก้บันนี้โสดโศกให้อย่ามาพานมานให้อย่ามาเบียด ลงทางใต้ให้มีผู้ช่วยเฮือขึ้นทางเหนือให้มีผู้ช่วยสร้างช่วยมาสองภาคข้างขอจะมีเงินกับคำให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะแล้วก็ซะอ้อก็ ขอบใจเพิ่นแน่นาง
อ่า
โดยก็ขอบใจที่เป็น สะพานเงินสะพานทองให้น้องอ้อ น้องก็น้องอ้อก็ดีใจหลายหลาย น้องอ้อก็บ่เคยพบบ่เคยพ้อแบบนี้จักเทื่อเลย
ในเวลาที่ว่าเฮาขัดสนแล้วมีเพิ่นยื่นมือเข้ามาซอยว่าซั่นซะ
โดย โดย โดย
ดีใจเนาะ
ดีใจหลาย
อ่าเอาอาจารย์เอ้ยความจำเต็มแล้วของอาจารย์นะ
โดย
โดยโดย
โอ้ยเอาเนาะพี่น้องเนาะก็ได้นี่ก่อนฉัน นั่นนี่แหละสู่ชีวิตขนาดพี่น้องเอ้ยทางอาจารย์เพิ่นก็ก็ชุดแล้วแต่อยากให้ทั้งลูกศิษย์ลูกหาได้ดิบได้ดีพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็ช่วยสุดกำลังนี่แหละอาจารย์เพิ่นนึงว่าบางที่จนลืมโต
โดย
ลืมโตบ่แม่นลืมในทางที่แบบนี่ได้
โดย
เออนั่นบ่ให้ลืมในทางผิดพลาดเออ
ลืมว่าตัวเองน่ะจน ลำบากพี่น้องเอ้ยอ่
แม่นจนลืมตัวเองว่าต้อง
โดย
า
ลำบากเห็นแบบว่า เฮาเบิ่งคนอื่นว่าเออเห็นบอกคือเป็นหยังจังอันนี้กับอ้อนี่เป็นหยังจังว่าเฮ็ดหยังก็มักช่วยเหลือกันย้อนว่าเฮาคิดใช้ชีวิตเราเอง
อืมอืมอืม
เออว่าว่าเว้าคนเฮาน่ะต้นทุนชีวิตมันมันบ่คือกันคนที่มีความคิด
อ่า
อันใดการดำรงชีวิตคล้ายคือกันมันจึงสิเข้าใจกัน
แม่นแม่นเพราะว่าคือ คืออ่าบ่าวตาเว้าแหละเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็คิดในทางลบก็ลบหั้นนะคิดในทางบวกก็บวกแต่ถามว่า
แม่น แม่น
เฮาสิห้ามใจให้ทุกคนอ่าถูกใจทั้งเบิดมันก็บ่ได้หรือว่าสิเฮ็ดถูกใจทุกคนก็บ่ได้นะ
โดย แม่นแม่น
อ่ามีแต่ว่าพังหูไว้หูเนาะเพิ่นเนาะอ่าบ่ให้เก็บมาใส่ใจ
แม่น
หยัง
โดย
แล้วก็เรื่องผู้บ่าวเนาะเรื่องผู้บ่าวนี่มันมีหลายคนหั้นนะอ่าเข้ามา ก็บางคนเพิ่นก็จริงใจบางคนเพิ่นก็อ่า จังใดต่างคนต่างจริงใจนะเนาะแต่ก็ให้เบิ่งโดนๆนะ
โดย
อ่าเพราะว่าอนาคตของน้องนี่ยังไกลได้อ่ายังสิได้แบบ จังใด กระโดดเลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเป็นนักร้องผู้ใดอาจารย์เพิ่นเว้านี่
แม่นเพราะ
โดย
แต่ว่า
ว่าสิปั้นให้เพิ่นให้ไปเป็นอัน
อืม
หมอลำหั้นแหละ เป็นนักร้องเป็นหมอลำเพราะว่าเอื้อยเพิ่น
อืม
ฮ้องบ่เป็น
ก็กะพ้น เพราะว่าเอื้อยของเพิ่นก็ ปีก่อนก่อนเนี่ยก็เป็นแดนเซอร์ได้ประมาณสองได้ปีหนึ่งแล้ว
อื
แล้วก็เห็นแววของเพิ่นว่าเออมีพรสวรรค์ในการรำเฮาก็เลยปั้นขึ้นมาเป็นหมอลำอีก
ม
แล้วมื้อหน้าสิบ่าวต้าพาไปสัมภาษณ์สาวดอกคูณเพราะเพิ่นเป็นอันเขาสิว่าดาวไล่ประจำวงเด้หั่น
อืมๆ อ้าว โอ้ท้าทายเนาะ
ดาวไล่ให้ขนาดเบิดแบบตัวโกงในวงว่าซั่นซะ
อาๆๆๆอา
พรความสามารถเราหลายความสามารถเราเก่ง เนาะแบบว่า
น้องน้องอ้อนี่ก็ได้ได้แล้วบ่ส่ำนี่
น้องอ้อบ่
อ่า
หมายความว่า ในขยะในยัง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 แต่เหลือแต่จุดอาย
จุดอาย
แม่นยังอยากอายเพราะว่า
เอ่อ
ก็บ่ติคนเฮาเนาะครั้งทบิดแม่นละว่า ครั้งทบิดพอเฮาบ่ทันมีประสบการณ์เฮาได้ขึ้นเวทีสักเทื่อหนึ่งสองเทื่อมันก็ไหนไปเอง
โอ้ยซบจนแห้งปากจนสั่น
<laughs> แบบ แบบผู้ขายคือกันแล้วแต่ก่อนก็ขึ้นเวทีขนาดสิออกสิฮอดซื่อแล้วฮอดคิวขึ้นลำเลยเส้นน่ะอยู่หลุมพี่บับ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 เส้นแล้วสุดท้ายมันก็สิ้นเอง
อา อืม อ่า อาจารย์เพิ่นก็คือสิเคยเห็นอยู่ดอกเนาะบ่ต้าเคยขึ้นลักทุงบ่เคยออกเพลงห้องยังขาสั่นขาเช็นไปเบิดพี่น้องเอ้ย
เลย
น้องอ้อเพิ่นคือกันเนาะแล้วก็ต่างคนต่างเคยเจอกันมื้อแรกเด้แต่ก็เคยเห็นในช่อง YouTube ซื่อ
โดย น้องก็ยังบ่จื้ออ้ายเลย
อา คือเว้าแล้วจั่งใดก็สู้ๆเด้อเนาะอ่าเรื่องอิหยังก็อย่าเนาะอ่าถือว่า
โดยโดย โดย
บ่ให้เก็บมาใส่ใจหั้นแหละ
โดย
บ่แล้วก็ ถามหลายอย่างหลายแนวแล้วก็อยากเบิ่งเรือนเบิ่งชานได้บ่แบบว่าเบิ่งรอบๆเบิ่งก่อนหน้า
โดย
แต่ก็สิบ่ขึ้นบุฮอดเทิงเรือนดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ โดยได้โดย
ไปๆจ้ะว่าแล้วก็
ความทุกข์ความยากเนาะอ้อเนาะ
พานำนี่กว่าเนาะโอ๊ย อ่าเบิ่งๆอ่ามาเลาะเบิ่งนำกันดู
มานะไม่เอา
โดยโดย
พี่น้องเนาะ
แต่ข้าวน้ำแกล้งก็ทุกข์ยากแล้วเนาะอ้อ
ถือว่า
โดย
น้องอ้อเพิ่นอาจจะบ่ได้กินข้าวพี่น้อง
โดย
ความอ่าความความดังของเพิ่นในตอนนี้เอ้าแล้วเสาเรือนนี่เฮ็ดจั่งใดน้องนี่
เสาเรือนนี่บ่
อืม
เป็นของน้าบ่าวที่แบบเพิ่นซื้อให้แม่แต่น้องอ้ออายุสิบ สิบสามสิบสี่ปีพู้นล่ะ
อืมแล้วเป็นจั่งใดตอนนี้คือบ่ได้ดำเนินการต่อเลย
โดย ก็ญ้อนบ่มีเงินนี่แห
บ่มีเงินเนาะ
เอ่
ละ
<laughs> บอก
อ
โดย
ง่ายๆตรงๆเลยเนาะ
อ่าถ้าคือ
โดย
อ่าแบบมีคืออันนี้มันเป็นดินมันเป็นของเจ้าแล้วบ่ซะตอนนี้นะ
โดยเป็นของ
ของแม่
โอ้เป็นของแม่เจ้าแล้ว
แม่แล้ว โดย
โอ้ถ้าว่ามีเงินเฮ็ดนี่ถือว่าตั้งดำเนินการได้เลยเด้นี่เนาะ
โดย
แม่น
มีเสาเลยเด้ โอ้แต่ว่า มันมันครบอยู่บ่นี่
สิบสอง
โอ้ยครบเลยฉัน โอ้จักเม็ดน้องหลาน
บ่รู้
เดี๋ยวสิประมาณ
สามเมตรห้า
สี่ฮะสามเมตรห้าบ่
สามเมตรห้าสิบแม่น
โอ้ดินนี่ก็ของน้องเลยบ่น้องนี่ ดินตอนนี้
ก็ของแม่นะ
ของแม่ดินกะ
โอ้เพราะว่ายังยังบ่ฮู้อีหนูอีนายหยังได้นี่
โดย
แม่น
โดยยังบ่รู้หยังเลย
เออบัดแม่เด้จ้ะเพิ่นอยู่ทางใดเพิ่นไป
แม่เพิ่นออกไปเกี่ยวข้าวอยู่นา
โอ
โดย้
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างไปบ่ล่ะเนาะนาบ่าวต้าพี่น้องเอ้ย
โดยน้องก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างโดย
อ่า
ก็จะมีงานแหละไปเบิดเนาะรับจ้างเกี่ยวข้าวบ่ติทุกข์ติ
โดย
เออาจารย์ขวัญฮู้อยู่ติทางแวบ้านโคกน้อยนั่นโคกวาย
ยาก โอ้ แล้วเธอก็สิไปเกี่ยวข้าวนำกันรับจ้างนำกัน
โดย
เออว่าแล้วก็ซะมื้อใดอันนี้ก็ไป
<laughs> เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวไปนำแล้วก็ลำไปนำซ้อมลำไปนำแล้วเทื่อ
โอ้โธ่ เนาะเอาๆเดี๋ยวสิให้พิเศษดอกซั่น
โดย
เขาจนว่าว่าศิลปินเนี่ยคือพี่บ้าเขาว่าสิเลย
<laughs> เฮ้ยเนาะ
เอาพี่บ้าแล้วอยู่ผู้เดียวเธอก็ร้องเพลงลำไปเพราะหยังเพราะว่าเอาก็ใส่ให้มันจื้อมันจำว่าซั่นซะ
อ่า
แต่ก็ยอมรับเด้อยอมรับอันน่ะน้องอ้อนี่ยอมรับอยู่บ่อนว่าเราจะต่างกับวัยรุ่นทั่วๆไปเนาะคือคันคันสิเว้าย้อนหยังจะว่าเออไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวนั่นเพราะว่าอันที่หนึ่งคันว่าคนบ่มีความขยันบ่บ่ดุมั่นเนี่ยแม่นบ่ไปอันที่หนึ่งอันที่สองก็ย้อนว่าอยากได้เงินว่าง่ายซะเนาะ
ผู้ อืม
โดย
เออมาแบ่งเบาภาระครอบครัวเพราะว่านี่อ้อนี่ก็เราก็เป็นผู้ใหญ่ผู้แบ่งอันนะรับภาระในครอบครัวแล้วว่าง่ายซะ
อือๆๆๆ อืม ก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยบ่าวต้าก็คือสิได้อ่าถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแบบว่าให้เป็นสะพานบุญนี่ก็คือจั่งสิได้เข้ามาหาทางน้องอ้อพี่ดอกเพราะว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วเนาะพี่น้องก็
โดย
ก็จักสิถามจั่งใดดีพี่น้องเอ้ยถ้าว่ายังบ่คักบ่แน่บ่ทั่วถึงจั่งใดก็ขอโทษขออภัยก็ยังสิได้เข้ามาหาอีกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยคือทางครอบครัวนี่หลักๆอีหลีนี่ขัดสนเรื่องว่าซังน้อง
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
โดย
อ่าสองมาข้าวเด้
ข้าว
ข้าว
โดย
นานาก็เฮ็ดอยู่แต่บ่กุ้ม
นาก็เฮ็ดอยู่แต่บ่กุ้มโดย
อื
นาก็บ่แม่นนาเรา
ม
นาดอง เฮ็ดนำเพิ่น
อือๆๆๆนาดองอยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย โดย
อ่าฝนตกมาบ่ได้รั่วบ่ได้ย้อยเบิดบ่นี่
รั่วรั่ว
อ๋อ
โดย
เฮือนเราก็เป็นเฮือนสองชั้นอันนี้สังกะสีดอกสองชั้นอันนี้บ่
อืมๆไปๆอ่าเลาะรอบๆเบิ่งก่อนเนาะอ่า
เนาะ
เรือนสองชั้น
โดย
สังกะสีสองชั้นเนาะ
พี่น้องเอ้ย ห้องนุ่มห้องน้ำนี่มีอยู่เนาะ
มีอยู่
อ๋อน้ำสร้างบาดาล
เรือนก็น่าสิรกหน่อยหนึ่งเด้อ เพราะว่าน้องอ้อก็บ่ได้สู้อยู่เรือนไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
อ๋อคนอยู่มันก็รกแหน่เนาะพี่น้องแต่ก็มีเวลาก็เป็ดอ่าปัดกวาดนำ
โดย โดย โดย
คือปูสาดนี่ยันบ่อนเพิ่นนั่งสัมภาษณ์แหละพี่น้องเอ้ยจนแปลน
โดย <chuckles>
อ๋อโธ่อ่าๆโอ้เนาะพี่น้องได้ยินแต่ว่าน้องอ้อน้องอ้อพี่น้อง
น้องอ้ออุดมศิลป์ได้บัดนี้เปลี่ยนนามสกุลเป็นวงศ์แล้วนะ
อืม โดยโดยโดยเอ้าเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิได้อ่าขอตัวกลับเลยเด้อซะเด้อน้องเด้อมีแต่ว่าจังใดก็อ้าวสู้ๆเป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย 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 โดย
อ่าสบายดีก่อนซั่น
โดยสบายดี
โดยสบายดีอาจารย์สบาย
โดย
เจ้า
ดีเด้อ
เจ้าสบายดีอยู่ดีมีแฮงเด้อบ่ตาเด้อ
โด ยไปไปพี่น้องเอ้ยเมื่อหาคนข้าวคนน้ำก่อนทางบ่ตาเองก็ได้
ได้
มื้อหน้าสิให้ทั้งอาจารย์กับน้องอ้อเพิ่นไปช่วยบ่จ้างดอกสิไปช่วยไปอยู่บ่
โดย โดยไป
ไปแล้วเนาะคะแนน
เจ้าอยาก เจ้าอันฆ่าเราให้ไก่ เจ้าอย่ากล้าฆ่าเราให้ไก่กินเด้อ ฆ่าไก่ให้เรากิน
ว้าย มีมีมีแต่ห่านแล้วสิชับไม่ห่านแล้วกิน
<chuckles>
<laughs> เอาเว้าหยอกเว้าหัวกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าสบายดี
โดย โดย สบายด
เนาะพี่น้องเนาะไปจ้ะพี่น้องอ่ะสนเนาะพี่น้องเนาะทางบ่อต้าเองก็คือสิได้ขอตัวกลับก่อนนักว่าคลิปนี้เนาะเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็ได้ทางบ่อต้าเองก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
ี